เอาล่ะค่ะ ก็ต่อมาก็คือในชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนนะคะ หน้า YouTube นะคะ อาจารย์ไม่เห็นเลย ขอโทษนะคะ ถ้าไม่ได้ทักใครเลย วันนี้ก็ถ่ายทำออกในระบบทั้งหมดนะคะ ทีมงานขึ้นมาเชียงใหม่มาถ่ายทำแล้วก็อาจารย์ไม่เห็นหน้าจอเนาะ อ่ะ ในดวงชะตาของชาวราศี กรกฎนะคะ กรกฎ อืม กรกฎนะ คุณ คุณ คุณกำลังมีคู่แข่งที่ค่อนข้างน่ากลัว มีคนจ้องจะเอาชนะ แล้วก็เอาผิดเอาถูกกับคุณให้ได้นะ แต่คุณนะก็ยังติดอะไรรู้ป่ะ อาจารย์ว่า อาจารย์ว่าเลย อาจารย์ไม่เข้าข้าง ไม่เข้าข้างคนดูอย่างเดียวนะคะ คุณกำลังเป็นเด็กเหมือนเอาแต่ใจตัวเอง อยากได้อะไรต้องได้ แต่ถามว่าถ้าช่วงเวลาดีไหม ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเงินเดือนนี้คุณโอเคอยู่นะ แต่ต้องให้ระวังศัตรูในที่แจ้ง ไม่ใช่ในที่ลับนะคะ เอาล่ะ ในดวงชะตาของคุณนะ อาจารย์จะบอกว่าเลขทะเบียนตรงนี้มีใคร ชาวกรกฎบ้าง พิมพ์ทะเบียนรถ เลขท้ายสามตัวให้อาจารย์ไว้ใน Facebook นะ ตอนนี้อาจารย์เห็น Facebook อย่างเดียวพิมพ์ไว้นะคะ ถ้ามีกรกฎนะคะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยบ่งบอกเลยว่าคุณรู้สึกได้ คุณขับรถไปในที่บางที่ที่มันเป็นอาถรรพ์ในที่มืดนะ คุณจะเห็นอะไรแวบๆ อย่าหันไปมองเลยนะ มันจะตามจะตามเรามาได้นะ เพราะฉะนั้น รถรานะคะ เวลาที่จะเดินทางก็อาราธนาแม่ย่านางให้ดีนะคะ เดี๋ยวอาจารย์กำลังคุยกับทีมงานอยู่ว่าจะทำคลิปในลักษณะที่ ก่อนขึ้นรถเนี่ยแหละจะไหว้แม่ย่านางอย่างไรสวดอย่างไรนะคะ อันนี้จำเป็นมากกับชาวราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎแต่ไม่ต้องกลัว คุณเป็นคนดวงแข็งแล้วมีของดีในตัวไม่มีอะไรทำอะไรได้หรอกแต่มันก็จะรู้แหละเพราะมันมันจะดรอปมันจะมีปัญหานะ เพราะฉะนั้นก็ แต่เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก แต่ก็อย่าตามมาดีกว่านะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ในชาวกรกฎถ้าบอกว่า คุณกำลังจะมี sense sixth sense สัมผัสเกี่ยวกับ รู้สึกได้อะเนี่ยในเรื่องของวิญญาณ ในเรื่องของบ้านเรือนต่างๆนะ คุณอาจจะมีการฝันแปลกๆ ซึ่งจะส่งผล ถึงตัวครอบครัวของคุณที่อยู่ในบ้านหลังนั้น แต่ถ้าทายอีกอย่างหนึ่งนะ คุณมีโชคในเกณฑ์เลขรถกับเลขบ้านนะคะ กรกฎนะคะ